สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปวสันต์โบจะแยกเป็นสองคลิปนะคะ พอดี เอ่อ ใช้สมาร์ทโฟนถ่ายแล้ว <laughs> มันหลายแอปนะคะ ก็เลย เอ่อ วิดีโอเลยดับไปนะ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นสองคลิปแยกกันนะคะ เอ่อ แล้วก็ที่โบบอกว่าจะ giveaway แจกของเงี้ย โบ <laughs> จะพยายามรีบทำไม่ทันภายในมกรานะคะ ก็คือ เออ งานยุ่ง ไม่มีเวลาได้ทำสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ <laughs> ทำงานเสร็จนอนเลยอย่างเงี้ย มัน มันก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ คนเราทำงาน มันก็เลย เออ ไม่ค่อย เออ จะรีบทำแล้วกัน <laughs> อ่า พูดต่อเลยนะคะ อันนี้โบแลกซื้อมาก็คือเราซื้อครบ ห้าร้อย บาทที่วสันต์นะคะ ก็แลกซื้อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โบซื้อมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่โบจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะ น่าจะสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประมาณนี้มั้ง อันนี้คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วโบสังเกตอยู่นะว่ารุ่นนี้ อเมริกาใช้แต่เขาจะไม่ได้เอามาขายในไทย แต่ว่าโบเพิ่งเห็นที่วสันต์นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เอ้ย สามสิบ โบก็เลยซื้อมานะคะ เพราะว่าเห็นโซนอเมริกา เออ พูดถึงตัวนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ดีไหม เพราะว่าโบก็ยังไม่เคยใช้นะคะ เออ ถ้าลองใช้แล้วดีไม่ดียังไง ก็เดี๋ยวอาจจะเอามาพูดนะ แต่อาจจะอีกสักระยะนะคะ เพราะว่า เออ เครื่องสำอางเยอะใช้ไม่ทันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเปิดไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็ มันอายุการใช้งานมันก็ จะน้อยลงใช่ไหมคะ ก็เลย เอาไว้ให้ตัวเดิมที่ใช้หมดแล้ว แล้วถ้ามันหมดเราเปิดใช้อย่างเงี้ย มันก็จะได้ใช้คุ้มนะคะ อ่ะ ทีนี้สามชิ้นสุด เอ่อ สามชิ้นถัดมานะคะ ก็คือเป็นครีมน้ำหอมตัวนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะ ในราคา เจ็ดสิบสี่ บาทมั้ง โบเคยซื้อ เอ่อ โบไม่แน่ใจว่าโบเคยซื้อหรือเคยเห็นนะ ปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท นะคะ ตั้งแต่ราคาปกติแต่นี้ก็คือลดราคาโบก็เลย เห็นอยู่สามแบบ ก็เลยซื้อมาทั้งสามแบบเป็น ชมพู่อารยานะคะ แล้วก็พลอยเชอร์มาน แล้วก็ นาตาลีนะคะ เป็น Perfume Body Cream นะคะ ก็ซื้อมาทั้งสามกินเลยในราคา เจ็ดสิบสี่ บาท ซึ่งเขาลดราคาอยู่นะคะ ก็กระปุกใหญ่ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ ส่วนสองชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือ เอ่อ เจลล้างมือนะคะ มันจะมีสองรุ่นคือรุ่น เขาเรียกว่ารุ่นเจล ส่วนนี้รุ่นครีมนะคะ ในความรู้สึกโบส่วนตัวนะ โบชอบรุ่นครีม เพราะว่ามัน มันให้ความชุ่มชื้นมากกว่า แต่เจลมันแบบ มัน มันไม่เหนอะ มันแบบว่า เออ จะพูดยังไงดี โบว่ารุ่น รุ่นแบบเนี้ย มันจะแบบว่า มันลื่นผิวแบบ เออ มันเหมือนบำรุงด้วย แต่รุ่นเจลอย่างเงี้ย มันเป็นแบบลื่นๆไปเลยแล้ว เออ ไม่รู้จะอธิบายไงต่อ <laughs> แต่ถ้าถามส่วนตัวโบชอบรุ่นนี้มากกว่านะ แต่เจลเนี่ยมัน มันก็เหมือน น้ำใสๆเหมือนแบบว่า ไม่ค่อยชุ่มชื้นในความรู้สึกโบนะ แต่จริงๆมันก็คงให้คุณสมบัติไม่ต่างกันมากนะคะ เพียงแต่ว่าใครจะชอบรุ่นเจลหรือรุ่น เอ่อ สูตรโลชั่นนะ หรือเปล่า โบพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันมีอยู่สองสูตรนะคะ ก็ซื้อมาในราคา สี่สิบ บาท ก็โบว่าถูกดีนะ อันนี้จัดโปรโมชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โบก็เลยเอามาสองกลิ่น อันนี้ก็คือซื้อเพื่อให้ได้กล่องที่ว่าซื้อแบรนด์วสันต์ครบห้าร้อยนะคะ ก็ ก็ที่เอามาพูด นะคะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของจากวสันต์นะคะ ก็ เอ่อ ขอบคุณที่รับชม ไว้พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ